ทีมวิจัยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือนาโนเทคสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ลงพื้นที่วัดปากน้ำสมุทรคงคารามจังหวัดระยองในโครงการเทคโนโลยีสารเคลือบนาโนเพื่อการอนุรักษ์อาคารศาสนสถานเพื่อติดตามความก้าวหน้าจากการต่อยอดในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากนาโนเทคโนโลยีสู่สารเคลือบพื้นผิวลดการเกิดคราบสกปรกตะไคร่น้ำและเชื้อราเพิ่มความคงทนและความสวยงามลดต้นทุนการดูแลรักษาอาคารศาสนสถานรวมทั้งเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ดร.ภาวดี อังวัฒนะรองผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.ได้กล่าวว่าเทคโนโลยีสารเคลือบนาโนเพื่อการอนุรักษ์อาคารศาสนสถานเป็นการใช้องค์ความรู้ทางด้านของนาโนเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์เพื่อเชื่อมโยงกับทุนทางวัฒนธรรมและความหลากหลายทางชีวภาพร่วมกับความต้องการในแต่ละพื้นที่เพื่อดูแลรักษาและอนุรักษ์ของดีที่มีคุณค่าทางจิตใจของคนในพื้นที่และยังจะสามารถเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนผ่านระบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ได้นำเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยีสำหรับเคลือบนะคะ มาใช้กับชุมชนนะคะโดยที่เราเคยมาทดลองในการเคลือบสารที่เป็นนาโนเนี่ยอยู่ที่หอระฆังของวัดปากน้ำ เนี่ยนะคะแล้วก็เราก็มาดูผลทดสอบว่าการเคลือบนั้นน่ะมันมีผลอย่างไรนะคะก็พบว่าที่เราเคลือบไว้ก็ทำให้ตะไคร่ไม่เกาะนะคะแล้วก็มีการที่หอระฆังเนี่ยไม่ต้องไปทำความสะอาดคือโบราณสถานเนี่ยปกติคนก็อยากจะให้เก็บรักษาเป็นวัฒนธรรมให้ลูกหลานนานๆดูนานๆอย่างนี้นะคะก็ถ้าเราเคลือบไว้ก็จะสามารถคงสภาพค่ะเหมือนตัวเคลือบจะช่วย ทำให้ยืดอายุการสึกกร่อนหรือว่าการเกิด การรอยแตกหรือว่าเกิดการสึกหรออย่างเงี้ยไปได้ดีมากเลยค่ะ
ขณะที่ดร.ธัญกร เมืองนาโพนักวิจัยจากทีมวิจัยนวัตกรรมเคลือบนาโนกลุ่มวิจัยวัสดุผสมและการเคลือบนาโนของนาโนเทคได้กล่าวว่านาโนเทคได้นำสารเคลือบนาโนที่พัฒนาขึ้นไปทดสอบเพื่อแก้ไขปัญหาการเกิดเชื้อราในหอระฆังของวัดที่มีปัญหาเชื้อราและตะไคร่น้ำด้วยปริมาณความชื้นจากสถานที่ที่ตั้งอยู่ใกล้ทะเลรวมทั้งการแตกลายงาจากอายุของศาสนสถานที่ทำให้ต้นทุนของการบำรุงรักษาอาคารสถานที่มีราคาที่สูงขึ้นโดยหลังจากที่ทีมวิจัยนาโนเทคได้นำสารเคลือบผิวนาโนที่พัฒนาขึ้นไปฉีดพ่นบริเวณหอระฆังและได้มีการติดตามผลหลังจากที่ได้มีการฉีดพ่นเป็นระยะเวลา 10 เดือนพบว่าสามารถที่จะยืดระยะเวลาของการเกิดเชื้อราคราบสกปรกและการแตกรายงาโดยในระยะเวลา 10 เดือนนี้ไม่มีเชื้อราและคราบตะไคร่น้ำเกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นการยืดระยะเวลาในการเกิดเชื้อราทำให้สามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปต่อยอดในการใช้บำรุงรักษาอาคารศาสนสถานเพื่อความคงทนยืดอายุวัสดุที่จะนำไปซ่อมแซมบูรณะและยังถือว่าเป็นการช่วยลดต้นทุนในการดูแลรักษารวมถึงเกิดความสวยงามให้กับอาคารศาสนสถานต่างๆอีกด้วย
สารเคลือบเราเป็นสารเคลือบในกลุ่มนาโนซิลิก้าเนี่ยคือเป็นสารเคลือบกันตะไคร่น้ำแล้วก็เชื้อรา ปัญหาของตัวศาสนสถานก็คือว่าเวลาความชื้นเข้ามาเกาะใช่ไหมครับแล้วก็น้ำซึมเข้าไปเนี่ยกลางวันร้อนกลางคืนเย็นมันก็จะเกิดการขยายตัวและหดตัวของวัสดุ เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกแล้วก็มีรอยแตกรายงานเกิดขึ้น เป็นที่สะสมของฝุ่นตัวเกิดตะไคร่น้ำเกิดขึ้น ของเราก็คือทำหน้าที่คือไปเคลือบป้องกันความชื้นไว้นะครับแล้วก็จุดเด่นของเราก็คือว่าพอตัวนี้มันเนื่องจากเป็นแก้วขนาดเล็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาโดนแสง UV โดนตัวแสงแดด มันก็จะไม่เสื่อมสภาพไม่เหมือนกับตัวสารเคลือบบางชนิดที่เป็นพวกกลุ่มสารอินทรีย์ ก็จะเสื่อมสภาพเวลาโดนแสงไปผ่านไปปี 2 ปีก็จะเสื่อมสภาพแล้ว สารเคลือบเราเนี่ย1ลิตรเนี่ยพ่นได้ประมาณ 8 ตารางเมตรนะครับเวลาพ่นก็คือใช้วิธีการเคลือบพ่นใช้เครื่องพ่นธรรมดา โดยที่ปัจจุบันนี้การที่เรามาเลือกตัววัดสมุทรคงคารามวัดปากน้ำเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะทดสอบสภาพที่เป็นตัวสภาพความชื้น แล้วก็ตัวไอเกลือที่เกิดจากทะเล ที่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงปากน้ำนี้เราก็เลยทดสอบดูแล้วเรามาเคลือบพ่นตั้งแต่ธันวาปีที่แล้ว ก็ตอนนี้ก็เกือบ 9 เดือน 10 เดือนแล้ว9 เดือน 10 เดือน9 เดือน 10 เดือนแล้วก็ยังได้ผลดีอยู่นะครับ
สำหรับวัดปากน้ำสมุทรคงคารามในจังหวัดระยองถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใกล้กับทะเลมีความชื้นสูง ซึ่งทีมวิจัยได้ตั้งเป้าทดสอบประสิทธิภาพและความคงทนของสารเคลือบนาโนนี้ ให้ได้ครบทั้ง 10 วัด ภายในปี 2563 เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของสารเคลือบในพื้นผิวต่างๆ รวมทั้งสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่